สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
บ่มีเวียก
<laughs> กำลังโซเลกันบ่มีเวียกว่าซั่น บ่มีเวียกจังได๋ หากะมาแต่เวียก
เวียกมาเพียบ ลงยามหลีแล้ว
บ้าน
เป็นได ปลาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ปีนี้
ปลาบ่หลายบ่
ปลาแดกกะปูนี่ สองปุกแล้วบ่จัก
ได้แต่ปลาแดกกะปู เห็นเพิ่นลงคลิปว่าหาบขึ้นมาจนสิบ่ได้แต่กะปูน่ะบ่
หาบกะปู บ่เอ้ย บ่แม่นหาบหยังดอก
เอ้ เราไปยามต่อนะ ผัวบอกไปถ่ายคลิปให้ ว่าถือคักอีหลีมื้อน่ะ พอดีเคิ่งทาง หากไปลักยามต้อนเขา
เขาเจ้าเบิ่งคลิปนี้ เขาเจ้าจับหัวเด้อ
อันบ่าวขวัญเพิ่นบ่อยู่เด้ ออกไปยามให้พ่อใหญ่ มากับปันเคิ่งกัน มันน้ำมาก ไผก็ออกบ่ได้เฮ้ย ลุย
เจ้าอยู่พุ้นบ่
แม่น เพิ่นเมือบ้านเมียเพิ่นเด้ เพิ่นหากะมามื้อนี้
เฮ้ย หือ เฮาบ่อยากไปกินจุ่มๆ เฮ้ย
เอ็งบ่ไปเฮ้ย เงินในถุงเอ็งบ่มี ก็โตเลี้ยงเอ็งก็สิไปอยู่ <laughs> ช่วงนี้มันช็อต
จักมันช็อตจักมันสุก เฮ้ย ไปกันดิ
ช็อตจนกึกๆ พุ้นเด้อ
มันช็อตธรรมดาเด้
พื้นยากได้ ช็อตแบบพื้นยากหั้นนะ
แม่นความ
เกือบใส่ออกซิอยู่ได้ช่วงนี้
บ่มีไผจักพี่น้องเอ้ย
เบิ่งธงข่อยจนนั่นนะ
เออ เอาพายกระเป๋าตลอดพี่น้องเอ้ย
พายกระเป๋าโทรศัพท์
เปิดเข้าไปแล้วมีแต่สายสากกับโทรศัพท์
บ่มี บ่อยากอายหมู่เลย เอาก็เลยสิปิดบังหน่อยหนึ่ง
มีอยู่บ่
มีอยู่
บัดเอาแต่แท้ช็อตบ่
เขาสิว่าเนาะ เขาสิว่า โอ้ย บ่มีแล้ว บัดคือสิอาย ยังเป็นคนมีเงินกระดกกระดอแท้
เออ
มีอยู่บ่หลาย
มีอยู่บ่หลาย
เขาเจ้าถามน่ะ เป็นหยังเขาเจ้าถามว่า สมมุติว่าถามว่า จะมีเงินอยู่บ่ มี มีบ่หลาย อย่าบอกว่าบ่มี บ่แล้วมันบ่มีเลยเขาเจ้า
แม่น
มีเฒ่าโบราณเขาเจ้าว่านะ
มีก็มีพอได้ใช้เนาะ แต่ว่าเฮาสิไปกินของหรูแพงหลายก็ เฮาก็ต้องเฮิงๆ กินเทื่อนึง กินดุก็ทุกข์ตายเลยพี่น้อง
เขาเจ้าบ่มีน่ะ คือมันอยากห่างเหินเขา
แม่น
แต่ว่ามันบ่มี
สามซื้อให้ลูกกินน่ะพอมีอยู่ ซื้อให้ลูกกิน
มันบ่พอมีได้เก็บได้กำ
แม่น เพิ่นน่ะบ่มีนะ
ถามว่ามึงสิอดตายอยู่บ่ ก็บ่พออด
บ่พออด
เนาะ ก็พอได้
คนเฮามันก็ต้องดิ้นแหละเนาะ
แม่น
มันเบิดกะค่าก็ขี้ซี่อยู่ต้นก็พอมีอยู่แต่ว่า
คิดกำลังสิเว้า
เอ๊ะ ก็ยังว่า เฮ้ย จังแม่นขอยบ่มานนี่ เห็นธงเขาเจ้าหั่นน่ะ
เออ
โอ้ เฮ็ดธงพายไปหาขี้ซี่แล้ว
เออ
บัดนี้จะเบิ่งสละลูกก็ดู ผัวแนมเบิ่ง
คนเฮาน่ะบ่ยอมอดตายดอกพี่น้องเอ้ย
ตะกี้ 9,000 เนาะ โล 9,000 ยังบืนตายไป
เดี๋ยวนี้ 19
ยังได้แสนปลาย
เดี๋ยวมื้อละแสนกว่า
มื้อนี้ 10 เดี๋ยวนี้ 19 บ่
มันสิบ่ได้มื้อละ 2-3 แสนพุ้น
เออ พู้นแหละ
มันขึ้นก็ได้แลกกับหน้าเอิกเจ้าที่เจ้า
มา
เอิกแดงเบิด
แตงจนป่ามออกฮ้อนมึนมึน
มัน ตัวหูจักบ่มันทะลุมันเป็นโฮมน้องนะมันเด้
แม่นแม่น
มันขูดเออ
มุนเบิดเออก่อน
อือ ผัวเองก็แน่นะ
มาก็ลอกสีกออกสีก
<laughs> พอน้องเดือนขึ้นไปเทิดต้นไม้ใกล้ก็ไผ่ว่าต้นจิกเหี่ยวๆหั้นนะ ลมพัดโอนแฮงแฮงลมเดือนสองเดือนสามผัวเองน่ะโอนเขาก็ไผ่โอนออกโอนเขาแค่ไปตกแล้วเขากะก็ไผ่จักสิไปทางเอากันแนวใด <laughs> ไปค่ำๆ
อย่ามันสอยไว้เนาะ
โอ้ยแต่อีต้นได้ไปหากิซี่กับผัวตะกี้แต่ว่า
ไอ้ตัวสูงเนี่ยยังบ่เท่าใด ไอ้ตัวมดแดงอยู่ติ มันล่อใจเนาะ
เออ
ก่อนหลาย
หักอัน เฮ้ยกงไม่หายหน้านะบ่ได้อะไรเจ้าขึ้นไปเนาะได้ต้นเต็มกระตาเฮ้ย
เต็มตาลงมามัน
เออ
ม่วนม่วนเลย
ม้วน
เออเขาผู้ขึ้นบ่ม่วนปานใด
ขั้นลงมาในสำคัญสมแดง
เองก็เป็นคน
เออ
เป็นตุ่ม
เก็บอยู่แถวตารางไปบ่จี้ไปเหมื่อยเองก็หักผลใหม่มานอน
เจ็บตาย
เออ
นอนถา
ไปจัง
สบายเนาะ
<laughs> นอนถาในหลุม
เองน่ะซ้อมมันก็ผัวขึ้นต้นน้ำหมุนลาๆลงมาก็แล่นตลาดผัวแล้วดึงเสือดึงผา ปลดหมุดดึงออกน้ำหัวน้ำหางซอยกันแหล้ว <laughs> แล้วพุ่นแหล้วจังมาครัวนำกิซี่บ่ได้เอาผัวก่อนเอาซอยแน่ซอยแน่ผัวก็
ดึง ดึงอยู่เฮ้ยอะไรกันเลย
จักมือเป็นลาวความหลัง ต้มไข่ซองหน่วย
<laughs> เออ
แล้วก็
อะไร
ปลาแดกแต่ก็ขี่รถนี่แหละไป
แจ่วปลาแดกบ่
ปลาแดกสดๆแล้วบ่ได้เอาแจกแล้ว
รถก็รถอีห้างบ่
ไม่ทราบว่าเอาไหน
แม่นแหล้ว
ขึ้นอย่างเดียวน้อยหนึงก็ขึ้น
มีแต่ขึ้น
เอาเดี๋ยวนี้คือสิบ่ไหวบ่ได้มันหนัก
ผัวน่ะกินหน่อยกว่าเมียไข่นะ
หนักกับตนละโต
อืม
เมียน่ะลวกเบิดหน่วยหนึ่งยังไปกินน้ำผัว
หนักกับตนละโต
มึงสีบ่เฮ้ย
สีเลย
เออสีไว้เผื่อลูก
อืม
<laughs> กินแต่4 ปีที่แล้วหาก็มาม่านปีนี้อีก <laughs> กินไว้เผื่อลูก
<laughs> หากผัวก็แบกก็ได้ผัวแต่กินครึ่งหนึ่งดอก
ประมาณ2 ปีแล้วบ่ได้ไปหาเนาะ
2 ปีใช่หากับบริหารปีกายนี่
เอากับปีซื่นเฮาก็ไปกรุงเทพ
ว่าผืนเงินกับพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละบ่มีไผอันอด
อืม
อ๋อ
ตายดอก
ปีมันแม่น2 ปีแม่น
มันก็ต้องสู้แหละ
ประมาณ2 ปี ไปกรุงเทพมาแล้วก็บ่ได้ไปเลยพี่น้อง
ถ้าแต่ YouTube บ่ได้ไป
เพราะมัน
ก็พอกินพอใช้ว่าซั่นซะ
พอได้อยู่ได้กินหน่อยนึง
ก็มีพี่น้อง FC เพิ่นก็ซอยเนาะเฮาเพิ่นมีแบบ
แม่น
ก็ยังว่ายังขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ
เพิ่นเม ตตากับเอื้อยหัก แบบเขามีเอื้อยหักอาหารเพิ่นก็ซอยหั้นนะ FC น้อง
ยังบ่ลืมบุญ
แม่น
FC เพิ่นก็ซอย
ลืมคุณเพิ่น
มันก็เลยก็ผัดเงินเฮาอีกเด้เนาะเงินใน YouTube เฮาอีกมันก็พอได้ใช้อยู่
แม่น ก็พอได้ยื้อกันไปเนาะก็พอได้ใช้
พอได้เยอะกันไป ชีวิตมันก็คล้ายกว่าเก่าหั้นนะ
แม่นว่าพื้นชีวิตใครกว่าเก่าบ่แต่ตอนเฮ็ด YouTube กับบ่ทันเฮ็ดก็ไคขึ้นหลายเนาะ
หอยมันก็หลายเลยเออ
ไคขึ้นหลาย
ใครขึ้นหลายแหละ
กายเคิ่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตะกี้อยากหยังก็บ่ได้กินเลยตัวเสือบ่
50%
แม่น
เออแม่
ตัวเสืออยู่ห้อยห่าน299ยังบ่เคยได้เข้า
บ่
ว่าเคยได้ข่าวหยังไกลซื่อๆก็ยัง
<laughs> หอมกุ้มเลย
เอ้ยเออเออ หมูกระทะนี่ เอ็งบ่จักหมูกระทะหมู่มาที่กรุงเทพน่ะหมอพูนหมอนาด
อืม
เขาเว้ากันเฮ้ยหมูกระทะนี่แซ่บเด้อเฮ้ยมาขีดหมูกระทะนี่เขาขัวใส่กระทะบ่ หรือมันเป็นคือดาดหมูนี่บ
เองน่ะห่มูกระทะได้กินครั้งแรกไปดำนารับจ้างเฮ้ยเขาเอามาสู่กิน กินก็บ่เป็นเอ้ย <laughs> เขาจังมาหาอีปึกอีปึกเขาว่า
หมู่น่ะ
ดีหลายตะกี้
พาไปกรุงเทพก่อนเนาะหมู่พวกนี้ค่ะ
เออ
เล่าความทุกข์แต่กี้พี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่าพออยู่พอกินว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
แม่น
เอาพื้นหมากไม้หมากตอกก็บ่ค่อยได้กินเด้อเฮ้ยแต่กี้นะ
บ่แล้ว
อืมบ่ค่อยได้กิน
โล 15,000ก็แพง
อืม
คุมื้อนี้ก็ยังว่าพอได้อยู่ได้กินไปนั่นพอได้ซื้ออยู่ซื้อคุเทื่อมาให้ลูกนะ
คันไปกรุงเทพ
ก็ว่าไคกว่าเก่า
คันไปกรุงเทพก็ บ่แม่นสินั่นเนาะไปกรุงเทพก็
อืม
กับข้าวเล็กๆน้อยๆไปก็ได้ไปตลาดคุมื้อกับข้าวเล็กๆน้อยๆมาน่ะบ่ได้หลาย
อืม ประหยัด
ประหยัด คันว่าไปเกือบมาบ่มี
เงิน เงิน 50 บาทน่ะเงินเก็บ
อืม
คันไปซื้อสะแบงสบู่เหลือเหรียญ5เหรียญ10จั่งได้กินขนมก็ได้ <laughs> คันเป็นใบนี่บ่ได้กินแล้วนับแต่ใบ20 บาทเอาไว้ซื้อแนวจำเป็น ไปทำงานก็เก็บปานนั้นยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นาเกือบสิได้เนาะ
ว่าพื้นความทุกข์ความยากโอ้ย
มาแล้วครับ
คุมื้อนี่ก็ไคกว่าเก่าอยู่
แล้วผู้ลางคนเขาเจ้าว่าไปกรุงเทพโอ้ยดีกว่าอยู่บ้านบัด
อืม
มันก็ดีอยู่แบบว่าอยู่บ้านเราบัด
มันบ่มีรายได้
มีรายได้เราบัดข้าวบัดมีกินหั้นนะ
แม่น
อยู่พู้นฮ้วยบ่มีรายได้ข้าวคือบ่ได้กินข้าว
แม่นหั้นแหละ
ต้องอดต้องหาให้ได้ คันบ่เฮ็ดงานก็ถือว่าอดตายพี่น้อง
แม่น
ก็เลยพยายามว่าซั่นซะ
คือวัยรุ่นเพิ่นปวดไปเฮ็ดงานโรงงานเนาะก็แม่นอยู่เฮ็ดมื้อหนึ่งกุ้ม3 มื้อว่ะนอนอยู่3 มื้อก็บ่มีไผหาย
มันบ่ได้เดะ ต้องได้เฮ็ดคุมื้อคันบ่เฮ็ดคุมื้อเขาเจ้าก็ไล่ออกเลยเนาะ
แม่นหั้นแหละ
บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดตามอันอำเภอใจตัวเอง ไปเฮ็ดโอ้ยกว่าสิ
คือเรามีครอบมีครัวแห่งในเนาะไปน่ะประหยัดอยากได้ใส่ครอบใส่ครัว
อืม
ปานนั้นยังบ่ได้อยู่โอ้ย
ทุกข์ยากปากหมองเลย
แต่ก็ยังบ่ได้ถอยพี่น้องเอ้ยยังสิไปเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็เพ่นได้ข้อยนะ
อืมอยู่กรุงเทพบ่
ตัวนะเฮ้ย
เออ ไปหม้องก็สิไคกว่าเก่าหม้องใดภาระเราก็สิเบาลงเฮ้ย มันมีสองคนหั้นนะแต่กี้ยังว่าหนักเราผู้เดียว
อืม อืม
บัดคันเราได้ไปบัดนี้น้องก็ส่งแม่อันเราก็ส่งหั้นนะก็ช่วยกันมันก็สิเบาลง
อืม
แต่ก่อนมันมีแต่เราผู้เดียวเนาะทั้งส่งน้องทั้งส่งแม่มันก็เบิด
อืม
บ่พอได้เก็บ บัดนี้มันมีสองหนทางเลยเด้ เราก็สิพอได้เก็บแหน่ว่ะ
ส่งเนาะ
พอมีโอกาส จั่งใดลูกใหญ่บัดห่วงลูกบ่อยากไปเด้บัดนี้
แม่น
แฮ่งดีลูกสะลิกสาวหั้นนะเฮ้ยแฮ่งห่วง
อืมแม่นเฮ้ย
ย้านลูกลงถีบลงแดนไปกะเลเกนัง ไปเดี๋ยวนี้ไคแน่ อ๋อ
อืมอืม คือแต่กี้ยังว่าเนาะ ใครอยู่ดอกลูกสองนี่น้อยใหญ่มากก็ไปหาเงินหาคำน่ะ
แม่น
มีแต่ยิงเบิด
ทันก็ได้ลูกข้อยนะสองคนนี่
แล้วทันแท้หัวเพลงหัวโลดแหละ
ใหญ่ใหญ่มาเฮ้ยสมมุติว่าเอื้อยได้โทรศัพท์น้องก็ต้องได้
อา
เสื้อผ้าตัวใดออกมารุ่นใหม่เอื้อยได้น้องต้องได้
แม่น
ยอมกันบ่ได้ไดแบบรุ่นเดียวกันน่ะ
อืม
โอ้เอ็งสิอุกอีกซื้อยังต้องซื้อแพ็คคู่
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เฮ้ย
<laughs> หือ
แป๊บหนึ่งเลย
ฝนตกฮำแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เมือบ่บัดนี้ มาเยี่ยมเบิ่งอี่เสื่ยวยามแลงพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวใด เจ็บท้องดุบ่จั่งใด มาเยี่ยมเบิ่งมันพี่น้องเอ้ย มาฝนตกลัดทาง สิได้เมือบ่บัดนี้ รถก็จอดอยู่นอก อี่เสื่ยวให้เขามาจอดอยู่ใน ว่าจอดไว้นอกแล้วว่าล้างขี้ดินออกนำ เบิ่งคักเลย สิได้มาเกี่ยวข้าวนาโตก่อนแล้วนี่เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เจ้าว่าเล่นอยากอาย ดำนาก็บ่ได้ไปซอย
<laughs> สิบ่ได้ลงมืออยู่พี้ก่อน บ่ซอยบ่เป็นหยังดอก <coughs> ฟังเบิ่งเกี่ยวข้าวเฮ้ย เทื่อว่าได้บืนตะพังห้วย จั่งไปซอยเอง ไปยู้ตะพังห้วย
เกี่ยวข้าวเลยสิได้ไปผู้เดียว
<laughs> ยากคนน้อยบ่
ไปเอาลูก
สิได้ไปซอยมื้อคนน่ะแหละเฮ้ย คันได้ไปกะ บืนตะพังห้วยเฮ้ย เพราะว่านาเองมันนาห้วย <laughs> คลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณสู่คู่สู่คนค่ะ เบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี